สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้กลับระเบิดเพียบเลย เอาสองทุ่มครึ่งก่อนเลยนะ คาดการณ์ออกมาแย่ แต่สถิติเขียวเยอะกว่า แดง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 เขียวแดงแดงแดง แดงห้าตาติดเขียว โอเค ข่าวนี้มีโอกาสที่จะ คาดการณ์ออกมาสีเขียว มากกว่า ผมมโนนะ แล้วก็ข่าวต่อไปแป๊บนึง คอมค้างเลย เปิด พี ห้า ทีโอ้โห สามทุ่มไม่ค่อยเท่าไหร่แถลงการแถลงการเอาไม่ได้เอาเอานี้ก่อนเลยสามดาวเลย คงคันน้ำมันดิบ คาดการออกมาดี คาดการออกมาดีแล้วตัวเลขห่าง ถ้าตัวเลขห่างแล้วคาดการออกมาดี ตอนจะแข็งมากแล้วก็จะทองก็จะลงวูบเลยนะข่าวไอ้นี่ไอ้นี่ตอนสี่ทุ่มครึ่ง เอ้ย เออตอนสี่ทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่งจะเป็นตัวตัดสินเลย ข่าวนี้แหละข่าวข่าวสองทุ่มครึ่งยังไม่เท่าไหร่ ก็ก็เยอะก็ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่แต่ถ้ามันออก ออกไม่ตรงคาดการณ์แล้วเห็นว่ามันเขียวเห็นว่า แล้วไอ้ข่าวเนี้ยมันตรงกับคาดการณ์นี่โอ้โห อภิมหา Amazing สับขาหลอกเลยนะเนี่ยข่าวสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยทีนี้มาดูในด้านเทคนิคนะครับเดี๋ยวอนาคตของคุณพวกคุณก็ต้องหัดใช้ มียันบอร์ดยัน volume มันบามันมัน bullish ทุก time frame เห็นไหม แค่นี้ก็รู้แล้วว่าอย่าไป sell ทีนี้เป้ามันจะไปอยู่ตรงไหน เดี๋ยวได้ใช้แน่ใจเย็นคือมันให้ buy ตั้งแต่ตรงเนี้ย หนึ่งเก้าสามสี่เนี่ยมันจะไม่มีให้ sell เลยเห็นไหม เออไม่มีให้ sell เลยถ้ามีผมจะบอกเองอ่ะมันจะเปลี่ยนสีเองอ่ะไอ้นี่มันก็คล้ายๆกับ Elliott Wave ผสมกับ Harmonic Pattern ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่เอาเป็นว่ามันมัน ยากมากในการสร้าง logic นี้ขึ้นมา แต่ก็เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วทีนี้ต้องรอราคามันย่อก่อนครับย่อมาที่หนึ่งเก้าเจ็ดแปดแล้วถ้าข่าวออกแล้วถ้าราคาก่อนข่าวมันย่อมาถึงตรงนี้แล้วข่าวออกเขียวให้คุณทุบแถวๆนี้ หนึ่งเก้าแปดหกอะไรประมาณเนี้ยคืออาจจะย่อขึ้นกระชากขึ้นเพื่อลงก็ได้นะครับว่าไปตามข่าววิเคราะห์เพียงเท่านี้ขอให้โชคดี ถ้าตอนแต่ตอนนี้ไม่แนะนำให้ทำอะไรเลยเพราะว่ามันโคตรโหดในตลาดตอนนี้ มันจะขึ้นอย่างเดียวเออเนี่ยขึ้นเดี๋ยวขึ้นอีก คือเดี๋ยวขึ้นมาตรงนี้ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ อืมทรงมันมาเนี่ย confirm buy มาแล้วนี่นะนี่นี่นี่หนึ่งเก้าแปดศูนย์ มันถ้ามันไม่หลุดลงมาตรงนี้ได้นะมันไม่ลงหรอกหนึ่งเก้าหกเก้าอ่ะ sell ไม่ได้ครับ sell ต้องต้องต่ำกว่าหนึ่งเก้าหกเก้าเท่านั้นครับ วิเคราะห์เพียงเท่านี้สวัสดีครับ